วันนี้นะคะนกแล้วก็คุณพลอย SME สร้างอาชีพนะคะ เราได้มาร่วม งานทำบุญนะคะ ในงานก็ได้รับ Gift Voucher นะคะสำหรับการให้บริการค็อกเทลนะคะ ก็ได้ทดลองซึ่งก็มีความประทับใจค่ะสำหรับการให้บริการตั้งแต่ด้านล่างเคาน์เตอร์นะคะ ก็มีการตรวจวัดความดันน้ำหนัก หลังจากที่ได้วัดความดันวัดชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะคะ ที่ปรึกษาของทางไทยสัปปายะนะคะ ก็มาให้คำแนะนำนะคะ ว่าบริการนี้เป็นยังไงแบบไหนเราก็ได้ขึ้นไปให้วิตามินนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองค่ะ ได้เห็นรีวิวค่ะ รีวิวหลาย ๆ ช่องทางทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือทางเพจนะคะ ก็รู้สึกอยากจะเข้ามาใช้บริการนานแล้วแหละ แต่วันนี้ก็คือได้โอกาสก็เลยแบบ test เลยค่ะ ก็รู้สึกดีมากค่ะสำหรับนกนะคะ ความรู้สึกก่อนทำเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าในระหว่างก่อนทำเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์มีแบบ เกิดอาการยังไงบ้างก็มีความรู้สึกกังวลนิดนึงค่ะ แต่พอได้ทำไปแล้วนะคะ คือสบายมากชิลมากเหมือนเรานอนเลยอะค่ะ ครึ่งชั่วโมงในระหว่างที่ทำก็คือหลับไปเลยค่ะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรน่ากลัวค่ะ ความประทับใจของที่นี่นะคะ เข้ามาแล้วรู้สึกแบบรู้สึกถึงความสงบสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ถือว่าเป็นคลินิกที่ใจรู้สึกปลอดภัยแล้วก็เงียบสงบค่ะ